เรื่องของการให้ทาน การถวายนู่นนี่นี่นั่นของเราเนี่ยครับ ตัดจบที่ยื่นถวายไปท่านรับเสร็จปุ๊บ เรายกมือถอนมือกลับมายกมือของเรามานั่นนะครับ จบบุญของเราแล้ว จบเส้นทางบุญของเราแล้ว เราปุ๊บหลังจากนั้นน่ะท่านจะเอาไปทำอะไร สละให้ใคร หรืออะไรยังไงเนี่ย อันนั้นน่ะเป็นเรื่องของท่านเดี๋ยวท่านจะจัดการเองนะครับ ถ้าโอเคไหมครับ อี พี นี้ถ้าเราไม่เข้าใจผิด หรือไม่รู้ อันนี้ก็ไม่เป็นไร หลังจากที่ใครที่ผ่านมาฟัง อี พี นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราทำจิตใจของเราใหม่นะครับ เราทำจิตใจของเราใหม่ในการทำทาน หรือถวายอะไรให้พระภิกษุสงฆ์บุญของเราจบแค่นี้นะครับ อย่าไปเจริญอกุศลเพิ่มนะครับ ถ้าเราเห็นว่าของของเราที่ตั้งใจให้แล้วเนี่ย มันไม่ได้ถูกท่านใช้ มันไม่ได้ถูกท่านฉัน หรือท่านเอาไปให้ผู้อื่นนะครับ บุญการทำบุญทำกุศลเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ